สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาเจอกันในคาบ วิชาคณิตศาสตร์ห้องเรียนคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไร เรามาดูกันเลย วันนี้ เราจะเรียนกันในเรื่องของชนิดของรูปสี่เหลี่ยม ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมคืออะไรชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้าง แล้วรูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดจะเป็นอย่างไร ก่อนจะเข้าเนื้อหาเรามาดูกันว่าจุดประสงค์เมื่อเราเรียน ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยจบเรียนเนื้อหาบทนี้จบเราจะได้อะไรบ้าง สิ่งที่เราจะได้ นักเรียนสามารถบอกชื่อของรูปสี่เหลี่ยมและบอกลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมได้ สองอย่างเท่านั้นบอกชื่อกับบอกลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมได้ ก่อนจะรู้เรื่องชนิดของรูปสี่เหลี่ยม เราต้องรู้ก่อนว่าสี่เหลี่ยมคืออะไร รูปสี่เหลี่ยมเป็นแบบไหนลักษณะของรูปสี่เหลี่ยม คืออะไร รูปสี่เหลี่ยมคือรูปปิด ที่มีด้านสี่ด้านนี่คือด้านของรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมมีสี่ด้าน สี่ด้านและต้องมีสี่มุมนี่คือมุมของรูปสี่เหลี่ยม มีสี่ด้านก็ต้องมีสี่มุม มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละมุมเราเรียกมันว่ามุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม พอรู้ว่ารูปสี่เหลี่ยมคืออะไรรูปสี่เหลี่ยมก็แบ่งออกเป็น3ชนิดด้วยกัน ชนิดที่1รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกัน2คู่ ชนิดที่2รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันแค่1คู่ รูปที่3รูปสี่เหลี่ยมที่ไม่มีด้านใดขนานกันเลย เรามี3ชนิด เรามี3แบบเรามาดูกัน ว่ารูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดมีชื่อว่าอะไรบ้างและสมบัติของแต่ละชนิดเป็นแบบไหนไปดูกัน ก่อนจะไปดูมีอะไรมาฝากนิดนึงเกร็ดความรู้เกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยม เกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยม ลูกศรของครูครูชี้เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ กับเส้นข้างล่าง หรือที่เราเรียกมันว่าด้าน ด้านที่อยู่ข้างบนกับด้านที่อยู่ข้างล่าง เราเรียกมันว่าด้านตรงกันข้าม เราเรียกมันว่าด้านตรงกันข้าม แล้วด้านตรงนี้ล่ะ ด้านนี้กับด้านนี้ จะเห็นว่ามันติดกันมันเป็นด้านที่อยู่ติดกันแล้วมันทำให้เกิดมุม สองด้านนี้เราเรียกว่าด้านติดกันหรือด้านถัดไป เรียกตามลักษณะของมันเลยถ้ามันอยู่ตรงกันข้ามเราก็เรียกว่าด้านตรงกันข้ามถ้ามันอยู่ติดกัน มันอยู่ติดกันแล้วมันทำให้เกิดมุม แสดงว่านั่นคือด้านติดกันของรูปสี่เหลี่ยม หรือ เมื่อกี้เรารู้ด้านเรามาดูมุม มุมตรงที่ลูกศรครูชี้อยู่ กับมุมตรงนี้ข้างล่างซึ่งจะเห็นว่ามุมสองมุมเนี่ย มันเป็นมุมที่อยู่บนด้านเดียวกัน มุมที่อยู่บนด้านเดียวกันเราเรียกมันว่ามุมถัดไป แต่ถ้าเป็นมุมตรงนี้กับมุมตรงนี้ มุมมันอยู่ตรงข้ามกันแสดงว่าเราเรียกมันว่ามุมตรงกันข้าม นี่คือเกร็ดความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยม เรามาดูชนิดของรูปสี่เหลี่ยมชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้าง และสมบัติเป็นอะไร มาดูกัน รูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากเราจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉาก หนึ่งบอกแล้วชนิดที่หนึ่งคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกันสองคู่ รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกันหนึ่งคู่จะมีหนึ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคุณสมบัติบอกว่ามุมทุกมุมเป็นมุมฉาก คำว่ามุมฉากคือเราวัดขนาดแล้วต้องได้90องศา89องศาไม่ได้91องศาไม่ได้ต้องได้90องศา ถ้าเมื่อไหร่เราวัดทั้ง4มุมแล้วได้90องศา แล้วด้านทั้ง4หรือด้านทุกด้านใน4ด้านนั้น มีขนาดเท่ากัน เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และด้านที่อยู่ตรงกันข้าม ด้านที่อยู่ตรงกันข้าม ต้องขนานกันนั่นคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้าน AB ต้องเท่ากับด้าน BC ถ้า AB 5 เซน BC ก็ต้อง5 เซน ถ้า AD 5 เซน BC ก็ต้อง5 เซน AB เท่ากับ BC และด้าน AD ก็ต้องเท่ากับด้าน BC นี่คือคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่คือรูปที่หนึ่ง ต่อมาเรามาดูรูปที่สอง รูปที่สองรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน จะเห็นว่ารูปมัน จะต่างกับจัตุรัสนิดนึงคือรูปมันเอียงนิดนึง แสดงว่า ด้านทั้งสี่ยาวเท่ากันเหมือนกัน ด้านทั้งสี่ด้านยาวเท่ากัน และเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ สองมุมแต่ละมุมไม่เป็นมุมฉาก มุมแต่ละมุมไม่เป็นมุมฉาก เพราะว่ารูปตรงเนี้ยด้านตรงนี้กับด้านตรงนี้มันมาเจอกันแล้วมันทำให้เกิดมุม ถ้าเรามองโดยตรงเราก็จะรู้แล้วว่ามันไม่ใช่มุมฉากเพราะมุมฉากมันต้องตั้งตรงอย่างเดียว มุมฉากมันต้องตั้งตรงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าจากรูปสี่เหลี่ยม ABCD เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งเส้น AB ขนานกับเส้น BC AD ก็ขนานกับ BC นี่คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ต่อมาเรามาดูรูปที่3สี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนานสมบัติบอกว่าด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน และขนานกันสองคู่ 2. มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน แต่มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน นี่คือมุมตรงข้าม มุมตรงข้าม มีขนาดเท่ากันแต่ มุมทุกมุมไม่ใช่มุมฉากมุมทุกมุมจะไม่ได้ค่าขนาด90 องศา จากรูปเนี่ย ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีส่วนของเส้นตรงก็คือ AB ขนานกับ BC AD ขนานกับ BC นี่คือสมบัติของด้านขนาน ต่อมาสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าบอกว่า 1. มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก มุมทุกมุมเป็นมุมฉากแสดงว่ามุมทุกมุมต้องวัดแล้วได้ค่า90 องศา เป็น89 องศาไม่ได้เป็น91 องศาไม่ได้ 2. มีด้านตรงข้าม ด้านตรงข้ามกันนะยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ด้านตรงข้ามด้านตรงข้ามเลยยาวเท่ากันด้านที่อยู่ติดกันเช่นด้านของ AB กับด้านของ AD ยาวไม่เท่ากันแต่ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะขนานกัน ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะขนานกัน จากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ABCD เนี่ย มุม A มุม B และมุม C สุดท้ายคือมุม B ต้องมีค่าเท่ากับ90 องศา นี่ผ่านมา4รูปนะคะผ่านมา4รูปต่อมาดูรูปต่อมา เขาบอกว่าถามว่าด้านขนานกันสองคู่เมื่อกี้เราเรียนมาแล้วต่อมาเรามารู้จักรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามกันแค่หนึ่งคู่และไม่มีด้านใด ขนานกัน รูปที่มีด้านขนานกันหนึ่งคู่ คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมู รูปสี่เหลี่ยมคางหมูคุณสมบัติมันจำได้ข้อเดียวเลย ด้านตรงข้าม ด้านตรงข้าม ตรงนี้นะด้าน AB กับด้าน BC ขนานกันเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้น ด้าน AB กับด้าน BC ขนานกันแค่คู่เดียวเท่านั้น ด้าน AD กับ BC ไม่ขนานกัน ด้าน AD กับด้าน BC ไม่ขนานกัน ด้านที่จะขนานกันคือคำว่าขนานต้องไปด้วยกันไม่มีทางมาบรรจบกัน AD กับ BC ถ้าเรามองแบบมองไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่า A กับ B ถ้ามองขึ้นไปข้างบน A กับ B มีวันที่จะบรรจบกัน เพราะฉะนั้นสองด้านนี้ไม่ขนานกัน มีแค่ด้านเดียว มีแค่หนึ่งคู่ AB ขนานกับ BC เท่านั้นในสี่เหลี่ยมคางหมู ต่อมาเรามาดูกันรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่มีด้านขนานกันเลย ไม่มีด้านใดขนานกันเลย ก็คือรูปสี่เหลี่ยม รูปว่าว รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวสมบัติมีแค่3ตัว 1. ด้านที่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ ด้านที่ติดกันจากรูปนี้ ด้าน AB กับด้าน BC เป็นด้านที่ติดกัน ด้านที่ติดกันสองด้านนี้จะยาวเท่ากัน และอีกด้านหนึ่งก็คือด้าน AD และด้าน CD ด้าน AD และด้าน CD เป็นด้านที่อยู่ติดกัน ก็ ยาวเท่ากัน 2. เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก เส้นทแยงมุมคือเส้นที่ลากจากมุมหนึ่งไปหาอีกมุมหนึ่ง ก็คือลากจากมุม B มาหามุม D และลากจากมุม A ไปหามุม C ซึ่งเมื่อเส้นทแยงมุมสองเส้นนี้ตัดกัน มันทำให้เกิดเป็นมุมฉาก สมบัติที่3มุมตรงข้ามเป็น มุมตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ มุมตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ จากรูป A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว มีด้าน BA เท่ากับด้าน BC และด้าน AD เท่ากับด้าน CD และมีมุม A กับมุม C ที่มีขนาดเท่ากัน มุม A กับมุม C เท่านั้นที่มีขนาดเท่ากัน ทั้งหมดที่ครูพูดมา นี่คือชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งมี3ชนิด เมื่อเราเรียนแล้ว เราต้องทำแบบฝึกหัดให้ได้ เรียนจบแล้วให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดตามใบงานที่ครูให้มา โอเค วันนี้ก็ ขอจบการ สอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ